สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแรกจากทางเยอรมันค่ะ มื้อนี้เขาสิมาต้มไก่เนาะค่ะต้มไก่บ้านเยอรมันค่ะ ไก่บ้านเยอรมันก็เป็นอย่างว่าใน Suppenhuhn นั่นแหละค่ะ มันคือไก่บ้านบ้านเฮาค่ะ มันสิบ่คือไก่พันธุ์เนาะค่ะ มันสิคือไก่บ้านบ้านเฮาขั้นแรกเฮาสิเอาเข้าเตาอบ ไปอบไปปิ้งให้หนังมันยุบมันหอมก่อนเนาะค่ะเจ้าคนสิมาต้มค่ะ ไปเบิ่งกันได้ค่ะ นี่จ้ะเขาสิเอาเข้าเตาอบก่อนจักหน่อยเนาะค่ะให้มัน เนื้อมันยุบจักหน่อยค่ะเขาสิบ่ไปต้มเลยเนาะค่ะอันนี้เป็นสูตร เฮ็ดกินมาแต่ไหนแต่ไรค่ะนี่บ้านเขาก็สิเอาไปลนไฟก่อนเตาถ่านก่อนล่ะค่ะ แต่ว่าเขาบ่ได้ดังไฟเนาะค่ะเพราะว่ามันดังบ่ได้เนาะค่ะมันหนาวค่ะ นี่เอาเข้าเตาอบ ไร้น้ำมันเลยค่ะนี่เขาก็กดไปค่ะ ไก่จักสองร้อยองศาเนาะค่ะ จากสามสิบนาทีกลับด้านแล้วเพราะมันนั่น แบบคือจังเขาลนไฟเดี๋ยวเขาจะเขาออกมาสับเนาะค่ะเดี๋ยวก็ไปต้มค่ะมันสิหอมค่ะพี่น้องแต่หลังจากเข้าเตาอบมาแล้วเนาะค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็สิเหลืองแบบเขาบ่ต้องเอาแบบอบสุกคักนะคะเพราะเนื้อมันแบบคือจังเขาลนไฟอยู่บ้านเนาะค่ะมันสิไปต้มมันสิหอมค่ะ เวลาไปต้มไก่มันสิหอมค่ะนี่มาทำการ หั่นกันเลยค่ะ ไก่บ้านเยอรมันนี่ลาบก็แซ่บด้วยค่ะเลาะเอาแต่เนื้อเนาะค่ะ คันลาบนี่เลาะเอาแต่เนื้อนี่คักขนาดแซ่บคือกันเมนูหนาเนาะค่ะ เมนูนี้คืออยากสดน้ำมันร้อนอากาศหนาวๆ คือสิมีแห้งท้องซะเนาะค่ะ นี่ อืม หอมห่วยๆออกจากเตาอบใหม่ๆเนาะ ปิ้งเป็นไก่บ้านก็แซ่บคือกันเนี่ย โห้ยเกลือเนาะ ไก่บ้านบ้านเขาเฮ็ดกินหลายรอบอยู่จ้ะแต่บ่ได้ ทันได้ลงคลิปเนาะค่ะเพราะคลิปใหม่คลิปหน้าพุ่นล่ะค่ะจังสิเฮ็ด อันนี้เขาสิทำการสับจุดแล้วจังค่อยไปต้มให้เบิ่งเนาะค่ะ สับเรียบร้อยค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยค่ะบัดนี้เขาค้างหม้อไว้แล้วค่ะนี่ มาต้ม น้ำก็เดือดแล้วเนาะค่ะ ข่าใบตะไคร้ปลูกใส่กระถางไว้เนาะค่ะตัดเอาแต่อันใบมาเนาะค่ะหัวเฮามันกำลังเกิดเนาะค่ะเลยบ่อยากตัด ตัดแต่ใบมันแตกค่ะใบตะไคร้ค่ะ ข่า หอมขาวเนาะค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ มื้อนี้ ใส่พริกแห้งเลยค่ะ พริกแห้งกระเทียมค่ะ พริกแห้งกระเทียม คืออยากแบบต้มแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะค่ะ ปรุงรสไปพร้อมเลยค่ะ ชูรสสองช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ ผงปรุงรสรสดีหนึ่งช้อนชาค่ะบ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะว่ามันสิออกกลิ่นรสดีเกินไปเนาะค่ะ มันสิบ่แซ่บมันสิรสชาติบ่ได้บ้านๆคือบ้านเราเนาะค่ะ เกลือจะ <coughs> โอ้โทษทีค่ะ เกลือประมาณนี้ค่ะก็เอาค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ รอน้ำเดือดเราจั่งใส่ไก่เนาะค่ะ น้ำเดือด <coughs> เครื่องสมุนไพรหอมเข้ากันแล้วเราใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ อืมหอมเครื่องสมุนไพรจนสมัครเลยค่ะ <laughs> อิ๊วต้มไก่แซ่บๆต้มไก่บ้านเยอรมันแซ่บๆนี่ค่ะ คักขนาดเด้อค่ะนี่ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่สะดวกแบบอบก่อนก็สับเป็นตัวต้มได้เลยค่ะ เพราะว่าไก่บ้านซุปเปอร์ฮุนเยอรมันนี่แบบสดเด้อค่ะ แบบบ่ได้อัดแข็ง มันอัดแข็งสิเหนียวกว่าแบบเขาขายเป็นตัวสดในห้างอีกค่ะ นี่ สดน้ำกุกกุกแซ่บค่ะขนาดค่ะ น้ำขาวสุกหัวเขาสิใส่เป็นน้ำบักนาวแทนเนาะค่ะเขาบ่ใส่น้ำบักขามเปียกเนาะค่ะน้ำมันสิขาวสุกหัวค่ะ สดสมๆแซ่บๆกับตำแจ่วขึ้นคักขนาดปิดฝาไว้ก่อนเนาะค่ะ หลังจากรอต้มไก่สุกเดือดเนาะค่ะน้องไผ่ก็มาตำถั่วค่ะ <coughs> โทษทีค่ะ จะเบิ่งหน้าตาเป็นสาวไปคะ
เป็นสาวเลยจ้า
สวัสดีค่ะยังคะ
สวัสดีค่ะเป็นจั่งใดจ้า
อืม เนี่ย
วันนี้มาตำถั่วให้แม่จ้า
สิบสี่ปีแล้วเด้พี่น้องเป็นสาวแล้วค่ะท่านใดที่เคยติดตามเหมือนน้องไผ่ตั้งแต่สมัยน้อยๆก็สิฮู้เนาะค่ะ <coughs> ผู้ติดตามเก่าจักเพิ่นยังอยู่อยู่บ่จักเพิ่นยังอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่นี่เนาะเออเอาอันนี้มาแม่มาปั้นช่องใหม่นี่เพิ่นเป็นสาวเลยเด้ค่ะสิบสี่ปีแล้วค่ะตำถั่วค่ะตำแหลกๆแล้วแม่ปรุงสมัยตะกี้เพิ่นตำบักหุ่งเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะเพิ่นตำเองแต่น้อยๆหกเจ็ดขวบซ้ำเจเดนน้องไผ่ก็ตำถั่วไปเนาะค่ะ อันนี้ก็สิต้มไก่ค่ะ นี่แต่แซ่บบ่พี่น้องโอ้ยคือไก่บ้านบ้านเฮาเด้อค่ะมันสิพอดีบ่เหนียวปานใดกรุบกรุบกรุบเฮาก็ต้มโดนแหน่จักหน่อยค่ะบ่เป็นหยังค่ะ คนมักเหนียวก็แข้วดีก็แหนได้เนาะค่ะใส่น้ำบักนาวลงค่ะเพราะว่าบ่หันบ่ได้ใส่ส้มเนาะจ้ะอืมน้ำมะนาวคั้นไว้แล้วนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวขวดฝรั่งค่ะใส่ลงไปเลยค่ะให้มันสุกไม่ห่วยเนาะค่ะต้มไก่ค่ะซิมก่อนอืมจางค่ะจางใส่น้ำปลาจังเลยบ่หันบ่ได้ใส่น้ำปลาเนาะค่ะบ่หันบ่ได้ใส่น้ำปลาจังว่าสิใส่น้ำปลา นี่คือสิพอดีเลยละบาทนี่เพราะว่าเขาสิจ้ำแจ่วนำเนาะจ้ะ ปิดไฟจักหน่อยให้มันเครื่องเข้ากันจักหน่อยไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่งน้องไผ่ตำถั่วค่ะบัดนี้
มาจ้าใส่ผงชูรสจ้า
อ่ะ
บักเขือเทศใส่แล้วเด้อจ้า
มาบัดนี้ แม่ซีมเด้อบัดนี้ เป็นจั่งใด อืมพอดีแล้ว แซ่บเลยพี่น้องตักใส่จานเลยค่ะอืมจวดจัดขนาด ตำถั่วฝักยาวค่ะ ฝีมือไผ่น้ำมะนา
อืม ซิมอีกรอบจ้า
อืม อืมอย่าซีมต่อไปกินไปบัดนี้ <laughs> หนึ่งสองสามื
อ ม
กับข้าวเหนียวค่ะกับต้มไก่ค่ะไปพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันค่ะรสต้มไก่สุกเนาะค่ะ
จ้า
ปิดเตาแล้วค่ะพี่น้องรสชาติรสชาติได้แล้วเนาะค่ะ ต้นหอมค่ะลกจากแปลงค่ะ หั่นใส่เลยค่ะ อืมสดน้ำหอนๆก็ตำทั่วเนาะค่ะมีแห้งยาวๆอากาศเย็นๆสิข้างนอกฝนตกแล้วค่ะวันฮาโลวีน ปีนี้เด็กน้อยออกมาอันเคาะประตูน้อยหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันอากาศบ่ดีเนาะค่ะ สภาพอากาศบ่ดีมันฝนตกค่ะ เขาก็บ่มีอารมณ์หรอกค่ะพักผ่อนอยู่บ้านอยู่สวงค่ะนี่ ต้มไก่เขาแต่แซ่บบ่ค่ะ ไปสดหอนๆกับตำทั่วกันเลยค่ะต้มไก่แล้วนะคะ จ้ะ ต้มไก่บ้านเยอรมันแซ่บๆต้มสุกแต่แซ่บบ่เนาะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะสดน้ำกันเด้อค่ะ ต่างประเทศเขาก็ดัดแปลงกินไปเนาะค่ะ อยากสดน้ำร้อนอยากต้มอยากแกงอยากผัดเมนูใดเราก็แล้วแต่ คืออยากเขาก็จัดรสจ้า นี่ ต้มไก่บ้านเยอรมันแซ่บๆน้ำนัวๆน้ำลายแตกไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะสดต้มไก่น้ำกันกับพี่น้อง ต้มไก่เขาเหลียวเลยเนาะค่ะตำทั่วเหลือน้องไผ่ค่ะน้องไผ่กินไปแล้ว กินแล้วสิฝ้าวไปเก็บเห็ดค่ะไม่เป็นหยังดอก มื้อนี้อากาศดี นัดหมู่ไว้เพื่อนสาวไว้สิไปเก็บเห็ดซะเด้ กินข้าวแล้วก็สิไปพอดีเที่ยงพอดี แจ่วส้มค่ะ ถ้ารอเบิ่งกันค่ะว่าสิหมานหรือสิลุกเนาะจ้ะ อืม เฮ็ดงานบ้านหมอก็แล้ว ตำถั่ว เดี๋ยวกระดาษทิชชู่กันค่ะ ยกเขาจนสั้นพี่น้องเลย วันพุธวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันรำลึกถึงคน ตายเนาะค่ะ ฝรั่งเขาก็สิเอาดอกไม้ดอกไหลไป สุสานหลุมศพไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่ตายเสียชีวิตไปเนาะค่ะ สามีก็จะไปกับเจเล่น แต่แม่นี่จะไปเก็บเห็ด อืมนัวค่ะขนาดพี่น้องเลย อืม อืม แบบ